คุณจะเรียก
เทียนไห่เทียนไห่
เออเทียนให้
จะไปไหนอ่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
China number 2. Taiwan number 2.
อ๋อเฟี้ยวเฟี้ยวที่ของเลยคุณ
Hey, I'm being chilling with your mom.
Fuck you.
คุณ
I'm being chilling with your mom.
หลอกเฟี้ยวเจียวเรื่องแสง
China number 2.
Hong Kong. Bang bang chong
China number
chong. Bang bang chong chong wong wong.
<laughs>
Wong wong wong.
Wow, China number 2.
Yeah,
Ah, number two, number two. Yeah, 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 yeah.
China number 2. Yeah.
Yeah, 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 yeah. Yeah ขนาด yeah ช่วงนี้ยำแย่
Yeah.
China number
Number 3 where you from?
Yeah.
Yeah, yeah, yeah มาก
จริงจริงจริง
九月要飘飘，肌肤却要，救命，就给到我。
คุณถ้าผมไปเกิดคนเดียวคุณจะด่า
We go, we go, we go, we go.
ผมไปตายโง่ๆแล้วให้
Michilling.
ผมพร้อมจะไปเกิดใหม่แล้ว คุณนารักอะ
อะไร อามิตาพุทธ
ห้าอันดับแรกสอง ห้าอันดับแรกสอง
ใครก็ขัดขวางการอัญเชิญพระไตรปิฎกผมไม่ได้
ใครก็ขวดขวางการตายของผมไม่ได้
ระวังนะตัวนี้มีกับดัก
<laughs> มันเหยียบผมขึ้นไม่ได้นะคุณรู้ไหม
ก็ ไม่หมายถึงกับดักอันเบลเลอร์มันกิ้งอยู่อะเห็นไหม
คุณรู้ไหมว่ามันเหยียบ โอ้
ได้ยินเสียงแล้วใช่ไหม
คุณ
โดนอะไร
อะไรก็ไม่รู้กงล้อ
ก็นั่นแหละก็บอกอยู่ว่ากับดัก
คุณไปสู้ก่อน เอ้าคุณ
โอ้พระโอ้
คุณ คุณ <laughs>
คุณพระช่วยก็บอกอยู่ว่ากับดัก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  รีบออกมา อย่าวิ่งเข้าไปบนถนนอีกเลย
เออผมเข็ดแล้วคุณ
เออ เป็นไงล่ะโดนกับดักเข้าทีเดียว
เออ ความเจ็บปวดทำให้เราเรียนรู้
ถึงกับเงือบ
กำเงิบเลย ตายเลยพี่
เออ นั่นแหละ ก็บอกอยู่ว่ากับดักดักมันไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรหรอกคุณ
ไม่เป็นไรหรอก
ผมก็นึกว่ากับดักคุณที่คุณสร้างไม่ใช่ถ้ากับดักที่คุณสร้างมันเหยียบกันไม่ได้
เกราะฟ้าเกราะฟ้านะเจ๊
โอ้คุณ ใครเร็วใครได้แล้วกันเนาะ
ความเร็วเป็นของปีศาจ
ซึ่งผมได้แน่นอน100% คุณผมได้มาแล้วกระบองสิว อะไรได้
ดีใจด้วย
เอาคุณมันก็มีอีก
ได้อะไรก็ได้แต่อย่าไปตายแล้วกัน เฮ้ยผมได้ skill กระบองอ่ะกระบวนท่าโจมตีแนวตั้งสถานะเหนือเมฆเกิดการเปลี่ยนแปลงแย่
ผมขอได้ไหมผมมี
กระบองอะนะ
ใช่ผมมีกระบอง
ไม่ใช่กระบองสองท่อนนะกระบองเฉยๆนะ
อ้าว
คุณมีกระบองสองท่อนใช่ไหมผมรู้
ใช่คุณมันเป็นสีม่วงด้วยแล้วทำไมเกาะคุณหายอ่ะ
ผมเรียนมา
ทำไมเกาะคุณหายจากสีม่วงเป็นสีเทาอ่ะ
เอ้ยดูดีๆดูดีๆดูดี
คุณตอนแรกมันไม่ใช่อย่างนั้น ผมว่าผมไม่น่าผิดพลาด เฮ้ยดาบทาชิ
ๆเอ้ยเจอกระบองบอกด้วยนะ
ของ
เจอกระบองบอกด้วยนะ
ได้เลยคุณแต่ผมเจอดาบทาชิแล้ว
ดีใจด้วย
ของรักของข้า
เออไม่ใช่ ปืนคาบศิลาปืนเบญจเนตรปืนคาบศิลาออก
ปืนคาบศิลา
การปรับลมปราณจะช่วยฟื้นฟูกายและเกาะ
คุณ ปืนคาบศิลานี่เป็นปืนในหนังอะไรนะคุณ
เฮ้ยเวลาใช้ท่าปรับลมปราณจะช่วยฟื้น โอ้โห
เป่าลมปราณคุณ
ปรับลมปราณ
เราไปเป็นนักล่าสุดกัน
เฮ้ย เฮ้ยเพ่งจิตรวมปราณ
ควันออกมาควัน ไปต่อเลยคุณผมพร้อมบวกเลย
เพ่งจิตรวมปราณ
ปานตะวัน
กระบวนท่าที่100
ฟันรัวยิกยิกกันแม่ดา
ไป ผมหากระบองอ่ะผมอยากได้กระบอง
ผมหาไอ้สีเขียวๆอ่ะ
skill เทพกระบองอ่ะเกินไปหัวนะ เอ้ยแล้วเพื่อนโดนอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คุณไม่ดูเพื่อนอ่ะทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
ทำไมคุณว่าผมนั้นอ่ะ คุณต่างหากหลังไม่ดู
Be alert. They're close.
เพราะผมเป็นผู้บริสุทธิ์
ผมเป็นสุภาพบุรุษนะครับ
ผู้บริสุทธิ์
ลุมมันลุมมัน เออโอ้โหสุดยอดกล้วยทอดสองถุง
My winds are ready.
มีคนเปิดเกาะ คุณไม่ดูแลเพื่อนเลย
คุณตั้งหากล่ะคุณเทพกว่าผมมาทำไมผมต้องดูแลเพื่อน ผมไม่รวมกลุ่ม
ผมไม่ร่วมกลุ่ม
The shadow thickens.
โอ้ย
เทพ
กระบองอยู่ไหนอ่ะ
What do we have here?
อันนี้อะไรเนี่ยดาบคู่
เพราะผมคือเทพผมเลยไม่รวมกลุ่ม
คุณคือเทพ อันนี้เป็น quest
สู้บุดดาสู้เสร็จแล้วตอนสุดท้ายมันมีอะไรวะ ผมเรียกว่าอควาได้ปะ
อควา
ซาซิมิ
ซาซิมิ
ตอนสุดท้ายมันมีซาซิมิโผล่มา เจอแล้วครับ
หากระบองให้ผมเลยนะ ได้กระบองอย่างรุนแรงเพราะผมมี skill เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคน โอ้ตีระฆังก็ไม่บอกก็นึกว่าคน
โอ้โหคุณ ผมไม่น่าเดินมาเลย
ทำไมอ่ะ
สองคน
เหรอ
ผม
ไหนอ่ะโอ้ยกำลังขึ้นไป ลงมาลงมา
Gaze upon my enemies.
ผมกำลังจะตาย คุณ
You got my way. Sorry. Come to me and be healed.
โอ้
หนีไปทิ้งหมด
โอ้ โอ้
คุณผมเชื่อว่าพวกคุณไหวอ่ะ
โอ้โหไหวก็บ้าแล้ว กดเป็นวิญญาณกดเป็นวิญญาณ กดเป็นวิญญาณ กดเป็นวิญญาณไปหาดอกบัว
ไปหาดอกบัวแล้วได้อะไร
ก็ได้คืนชีพไงคุณจะได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง
แล้วดอกบัวใช้ร่วมกันได้ไหม
ได้
Praise the gods.
โอ้จบเลย เอาเทียบกระบองจบละ
ไม่เงากับข้าศิลาม
จบละเทพกระบองจบละ ใครยิงอะไร
ผมเองอะ
ไปเก็บของดีกว่า
ลากหัวคม
ไม่ใช่ Valorant
ผมอยาก เทพๆอะทำไงคุณ
ใจเย็นใจเย็นไม่ใช่ Valorant
อยาก combo เทพ
combo เทพ
ๆเหมือนคุณอะ
ผมไม่ได้ combo นะผมกดมั่ว combo อะไร เออ
combo แบบคุณแบบ เดี๋ยวผมทำให้ดู combo ที่แท้จริงของไอ ulti ตัวนี้ทำ
โอ้ combo ที่แท้ true
แท้ถูกเพราะว่าเราเจ็บทำไม
เฮ้ยผมเจอกระบองแล้วแต่ผมไม่เหลือหยกเลย ซึ่งอยากซีห้องอยากซีให้
คุณอันนี้มันแก้ยังไง หันมาด้านเดียวกันอย่างนั้นน่ะ
ใช่มันต้อง ไปดูลูกศรว่าลูกศรอยู่ข้างล่างอะลูกศรมันชี้ไปทางไหน
ล่างอยู่ไหน
ผมไม่แก้อะ ผมไปอย่างเดียว
คุณเสียงตัวไหน
ไปเราไปเอากล่องทองดีกว่า เสียงเทพเจ้ามังกรไง
คุณขี้โมละ นี่เรา ดาบพาชีผมหายไปไหน
ไม่รู้จักเทพเจ้ามังกรเลยไง ไปเก็บของทองกัน
เดี๋ยวเงาะรอนแรมบอกเลยว่าจะเอาเต็มปาก ผมจะเทพกว่าคุณทุกเกมให้ได้
โอ้โหเกินไปหัวหน้า
ผมแบกคุณทุกเกม
เฮ้ยคน อยู่กับผมอยู่กับผม
คุณไปเล่นเกมไหนผมก็จะไปเล่นด้วยเพราะผมจะเทพกว่าคุณทุกเกม
My winds are ready. Feel the
โอเคจบ
คุณลงไปคุณ อ้วนอ้วนแล้วเดินช้า
มาคนเดียวมาคนเดียว โอ้โห
ไปข้างนอก
เฮ้ยเจอกระบอง
อีกแล้วคุณหนอคงนะคุณ
ส่วนงอคงมันมี skin ส่วนงอคงไงนะ
ผมเห็นการหยุดเล่นมันมีแต่ skin บุรี
เฮ้ยนี่กล่องทองกล่องทอง ไอ้โง่เอ้ยไม่เก็บกล่องทองโคตรควายเลย อันนี้อะไร เก็บฝีเท้า
ผมไม่ได้เลยเลย
คุณช้าไง
ไม่
ความเร็วมันเป็นของปีศาจ
ก็คือสลิง จะตามคุณไป
จะตามไปทุกที่เลยเลย
แต่ผมขอใช้ทางลัดแล้วกัน
ไปเราไปเก็บกองทองอีกอันดีกว่า
คุณเห็นคนไหม คุณเห็นคนไหม
ไหน
ไม่เห็นใช่ไหมผมตีระฆังไป
ติ๊กสิติ๊กสิ
ตีระฆังไปเมื่อกี้
เหรอไม่เห็นเหรอ ไม่เห็น
ติ๊กติ๊กยังไง
ก็ลูกกิ้งเมาส์ไงกดลง
กดลง ปะ
มาตามผมมาตามผมมามาเอากองทอง
ไหน อยู่ไหน ลง
โอ้หอกม่วงอ่ะเกินไปหัวนะ
อ๋อผมมีดาบ ผมมีดาบทาชิแล้ว
โอ้ดาบทาชิ
ดาบทาชิไม่เห็นปาดได้เลยพี่
What do we have here?
ไม่เห็นเก็บ stack ได้เลยแบบตีขึ้น เจ็ด stack สี่ที่ดาบคุณ
ดาบ โอ้ดาบทาคาชิ
ทาชิคุณ
อ๋ออ๋อดาบทาชิ
ไม่เห็นเก็บสี่ stack ได้เหมือนในเกมเลยคุณ อ้าว
เฮ้ยมีคนยิงกัน
อุ้ยคุณผมโดน
Attacking me!
คุณ
ยิงกันทำไมอ่ะ มันผิดกฎหมายอะรู้ไหม
คุณแต่คุณก็ คุณไปยิงคน
โอ้ไม่มีคนเก็บกล่องไปแล้ว
คุณผมโดนไล่โดนไล่ล่า โดนไล่ล่า
ผมกำลังไปช่วย ด้วยความไวแสงมันมาแล้วมันมาแล้วกำลังเสริมมาแล้ว
ผมกำลังชุบแบบมหาเทพ รับสังหาร
เพื่อนบวกอยู่เราไปจุกได้ไงเนี่ยเอ้ย ฆ่ามัน
ผมแบบ ชุบแบบมหาเทพรังสังหารมาก
Come to me and be healed.
เออฆ่ามัน
I couldn't have done it without you.
ตายละตายละตายละ
Your aid is welcome.
ตายหมดยังตายหมดยัง ตายหมดแล้วใช่ไหม เนี่ยมันมีของดาบทาชินะไม่เอาอ่ะ
โอ้คุณ
เฮ้ยคุณเคาน์เตอร์ได้อ่ะจิตใจคุณทำด้วยอะไรอ่ะ
ไหนของดาบทาชิ
ผมเอามาแล้วไงคุณช้าไง
แล้วทำไมคุณไม่ให้คนที่มีดาบทาชิ
ผมมีดาบทาชิครับ
คุณสีอะไรดาบทาชิคุณสีอะไร
My.
สีม่วงครับ
ผมสีทอง
เกินไป เดี๋ยวมันบอกว่าอะไร
ทองที่ สีม่วงก็ได้
โจมตีกับขั้นสุดท้ายโดนเป้าหมายจะเกิดเอฟเฟกต์ฟื้นฟูอ๋อคุณต้องบล็อกอะ ปิ้ง ปิ้ง ปิ้ง
ปิ้ง ปิ้ง
เป็นไง
เราเล่นอะไรกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
คุณผมเคยเจอฟินิกซ์อะทำอะไรได้
ฟินิกซ์
นกฟินิกซ์ไอ้บนท้องฟ้า
ไม่รู้เหมือนกัน
ผมมันแล้วมันมีวงอะไรให้ไปต่อสู้ด้วยคุณ teleport ไปต่อสู้ชนะแล้วผมได้
อ๋อ
วงเวท สังหาร
มันจะได้ของดีใช่ถ้าต่อสู้ชนะจะได้ของดี
ผมต่อสู้กับใครก็ไม่รู้อะผมกด ulti พาเข้าไปเลยอะ
เอาเหลือง
เอาเหลืองเขาไม่ได้เดินอะคุณ
เย็ดเค
The shadow will soon
เกินไป
เขาโดนผมคลิกขวาแล้วก็กด F ตลอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกล่องทองเห็นไหมเห็นกล่องทองไหม ความเร็วเป็นของปีศาจ
คุณ
อะไรวะน่ะ กินผลไม้ หมดแล้วเต็มแล้วของเต็มแล้ว
คุณผมได้สลิงโทษที คุณมีสลิงเท่าไหร่
มี24อ่ะ
คุณจิตใจคุณทำด้วยอะไร คุณเคยเจอของดีในกล่องสีฟ้า
เฮ้ย
ระวังกับดักนะคุณ
เราจะท้าดวลเลยไหม
ท้าดวลอะไร
นั่นไงเคสท้าดวลอ่ะสีแดงอ่ะ
ท้าสิคุณ
ไม่ดีกว่าไม่ท้ามันเหลือ12ที่แล้ว
คุณ
เฮ้ยคุณจะ ยั่วผมดิ
ก็เหมือนที่ผมย่อให้คุณซื้อนั่นแหละ
ขอพรจะได้หน้าใส
หน้าใส
ไม่ใช่ขอพรละ คือตีละครังอ่ะ เราจะได้บวกกับคนสักที
คุณก็เหมือนที่ผมยั่วคุณให้ซื้อปืนในวาโลแล้วคุณก็ไม่เล่นอีกเลยอ่ะ
นั่นไงพบศัตรูพบศัตรูเอาเมเอามันเอามัน
Someone's angry at me.
เฮ้ยอะไร เออ
Come out, come out, wherever you are. Come out, come out.
โดนทรายไปดิ
Dead. Don't rush me.
เออจับมันจับมันนั่นแหละสวย โอ้ย มันหนีไปแล้ว
คุณมันกลัวร่างยักษ์ผม
เอามันลูกมัน
A hundred thanks. Feel the might of
โอ้โหเกินไปเก็บทั้งตี้อะ
เรานี่มันเก่ง
เกินไปเกินไปหัวหน้า
อายบ่อยากเชื่อน้องเฮาสิ
โอ้โหเกินไป เก็บทั้งตี้อะ
นี่มันเก่งจริง
เกินไปยังใช่คนอยู่ไหม
ๆพวกเรายังเป็นคนอยู่ไหม หรือว่าพวกเราคือมหาเทพลำสังหาร
จิตใจ เหลือ8แล้วเหลือ8แล้ว
The shadow thickens.
เราคือมหาเทพลมสังหารแน่นอน
Much better.
เหลือ8แล้วเหลือ8แล้ว
แน่นอน
The skies darken.
หรือเปล่า
My winds are ready.
ตีละครั้งต่อไหมตีละครั้งไหมตีละครั้งตีละครั้ง
นี่มัน ระดับพระเจ้า
เฮ้ยเหลืออยู่2ตี้ เหลืออยู่ 2 ตี้
เอาคือตีพวกเรากับตีพวกเขาใช่ไหม
ใช่ตีละครั้งไม่เจอ เหลือ2ตี้ว่ะ
ต้องมาวัดกันแล้วว่า อติใครจะแบบได้ถูกทำลายมากกว่ากัน
ว่าใครจะดวงดีกว่ากัน
ซึ่งอติผมยังไม่มาไง
เกาะท้องกล่องท้องกล่องท้อง
Follow me.
เกาะท้องเกาะท้อง อะไรวะเนี่ย skill เทียบ
ฮะ
มาแล้วมาแล้วเห็นไหม มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
อะไรมา
Be alert. They're close.
เอามันก่อนลุมมันก่อน
คุณแตกหนึ่งแล้ว
อีกตัวเดียวอีกตัวเดียวแตกแตกมันจะแตกแล้วจะแตกแล้วจะแตกแล้ว มันอยู่นู้นมันอยู่นู้น
Found something good.
จะตายแล้วจะตายเอาเฮือเฮือ เฮือ เฮือ
นี่พวกเรา
เฮ้ยเกินไป
นี่พวกเราชนะอย่างนั้นเหรอ
เกินไปหัวหน้า
จากทีมที่จะแพ้ในวันนั้น
โอ้โหค่าแปด กลายเป็นชนะในวันนี้
จากที่ต้องกลับจากที่ต้อง